สวัสดีค่ะ หลายคนมีคำถามมาถามเบลนะคะว่าในงานแต่งงานเนี่ยคู่บ่าวสาวจะต้องเตรียมของขวัญอะไรไว้มอบให้แขกที่มาร่วมงานบ้างค่ะ เดี๋ยวเรามาแบ่งเป็น 2 ช่วงกันเลยดีกว่านะคะสำหรับช่วงงานหมั้นและช่วงงานเลี้ยง ในช่วงงานหมั้นหรือว่าพิธีแต่งงานตามประเพณีในช่วงเช้านะคะ เริ่มมาตั้งแต่ช่วงแรกเลยเนี่ยในส่วนของขบวนขันหมากนะคะ ก็มักจะนิยมเตรียมของไถ่ขันหมาก หรือเข้าใจง่ายๆค่ะ ก็คือเป็นของตอบแทนคนถือขันหมาก มอบให้คนในขบวนที่ถือขันหมากมานะคะ โดยของชิ้นนี้ค่ะ ก็มักจะเตรียมโดยฝ่ายของเจ้าสาว อาจจะเตรียมเป็นของเล็กๆ น้อยๆนะคะ อย่างเมื่อก่อนเขานิยมให้เป็นสบู่หอม ให้เป็นผ้าขนหนูผืนเล็ก ๆนะคะ หรือว่าปัจจุบันค่ะ จะปรับให้ง่ายขึ้นเตรียมไว้เป็นเงินใส่ซองก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ อันนี้จะเป็นงานแบบไทยๆ แต่ถ้าเป็นงานแบบจีนๆนะคะ ก็จะนิยมค่ะที่จะเตรียมซองใส่เงินนะคะ เพื่อมอบให้กับคนที่มาช่วยในงานด้วย เพื่อถือว่าเป็นสินน้ำใจตอบแทนที่เขาให้เกียรติมาช่วยงานมงคลสมรสของครอบครัวเรานั่นเองค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นหน้าที่ของครอบครัวฝ่ายเจ้าบ่าวที่จะต้องเตรียมนะคะ ก็คือซองสำหรับการผ่านประตูเงินประตูทองนั่นเองค่ะสำหรับจำนวนที่จะเตรียมนะคะ ก็แนะนำว่าให้เตรียมให้เพียงพอนะคะ กับประตูที่คาดว่าจะมีในงาน ถ้าเป็นคู่บ่าวสาวของ Best Friend Wedding Project เราเนี่ยก็จะแนะนำนะคะให้คาดคะเนไว้ล่วงหน้าเลยค่ะ ว่าจะมีประตูกี่ประตูนะคะ ซึ่งก็มักจะได้รับคำถามอีกค่ะว่าเอ๊ะแล้วในแต่ละซองเนี่ยจะเตรียมใส่เงินไว้อย่างละกี่บาทดีนะคะ อันนี้ก็ต้องบอกว่าแล้วแต่สะดวกเลยค่ะ บางท่านนะคะ ก็ใส่แบงค์ปลีกแบงค์ย่อยไว้อย่างเช่นแบงค์20 อะไรแบบนี้นะคะ เน้นให้จำนวนเยอะๆ เพราะว่าบางทีเนี่ยแต่ละประตูอาจจะมีการเรียกซองหลายซองได้นั่นเองค่ะถัดจากขบวนขันหมากมานะคะ ก็เป็นช่วงของพิธีการกันบ้างนะคะ ก็จะมีในส่วนของพิธีรับไหว้แบบไทยๆหรือว่าพิธียกน้ำชาแบบจีนนั่นเอง ก็จะเป็นขั้นตอนที่คู่บ่าวสาวจะต้องเตรียมของที่เรียกว่าของรับไหว้ไว้มอบให้กับผู้ใหญ่นะคะ ซึ่งในส่วนของจำนวนเนี่ยสามารถเตรียมได้ทั้งแบบมอบให้ท่านละ 1 ชิ้น หรือว่าลำดับละชิ้นคู่ละชิ้น ครอบครัวละชิ้นอันนี้แล้วแต่เราสะดวกได้เลยค่ะ และต่อมานะคะก็คือพิธีหลั่งน้ำพระพุทธมนต์นั่นเองค่ะ ในสมัยก่อนนะคะ ก็จะพบเห็นได้ค่อนข้างบ่อยค่ะว่าทั้งเจ้าภาพทั้งคู่บ่าวสาวทั้งครอบครัวเนี่ยจะมีการเตรียมของชำร่วยชิ้นเล็กๆนะคะ ไว้มอบให้กับแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมหลั่งน้ำพระพุทธมนต์อวยพรให้นำกลับไปเป็นที่ระลึกนั่นเองค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับของขวัญของชำร่วยที่คู่บ่าวสาวจะต้องเตรียมไว้มอบให้กับแขกผู้มีเกียรติในช่วงของพิธีการแต่งงานตามประเพณีนะคะ